สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาทำธุระที่หนองไผ่ ก็เลยแวะเข้ามาดูไร่เราหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนด้านติดถนนนะครับ ฝนตกชุ่มเลย ต้นไม้ก็งามดีนะครับ โซนฝั่งนี้นะครับ เราจะปลูกอินทผลัมประดับนะครับ แล้วก็มีไม้พี่เลี้ยงพวกตะขบแคนานะครับ ต้นแดง แล้วก็ปลูกผักหวานป่าไว้นะครับ โซนนี้ ประมาณห้าร้อยเมล็ดนะครับ ฝั่งนี้เราก็มีไม้แซมนะครับ ก็ใช้ต้นขานางนะครับ แซมสับวางไว้ ก็ขึ้นงามสวยเลยนะครับ ขานาง โซนต้นไม้ฝั่งที่ดอนด้านติดถนน ด้านตะวันตกของไร่นะครับ ส่วนใหญ่เราจะปลูกปาล์มยะวาก้านเล็กไว้ แต่ก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ วันนี้เราก็เอาต้นมะค่านะครับ จะเอามาเสริมระหว่างกลาง บริเวณนี้นะครับ ปาล์มยะวาก้านเล็กก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ต้นสูงแล้วนะครับ ออกสมพุ่งสวยแล้ว แล้วตรงนี้ระหว่างกลางนะครับ เราก็มีการแซมมะขามกระดานเอาไว้ เมื่อตัดหญ้าออกแล้วนะครับ ไร่ของเราก็ดูสวยงามดีนะครับ บางส่วนเนี่ยยังเหลือหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่บังก็จะเอาคนงานมาช่วยตัด ก็คงอีกสักวันสองวันก็คงเสร็จนะครับ มาดูโซนที่ลุ่มนะครับ เราปลูกไม้แซมเป็นขานางไว้ สวยงามมากเลยนะครับ ขานาง พามาดูต้นสักนะครับ ที่ขึ้นเองนะครับ ปลิวมาจากที่ข้างๆนะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ลุ่มนะครับ เราก็ใช้ขานางปลูกแซมปาล์มยะวาก้านเล็กไว้ แล้วก็มีสักเกิดเองอีกหลายต้นเลยนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เรามาดูปาล์มยะวาก้านเล็กต้นนี้ในที่ลุ่มนะครับ สูงประมาณสองเมตรแล้วนะครับ ต้นงามมาก นี่เป็นจิกน้ำนะครับ เรามาปลูกไว้ที่ลุ่ม เอาไว้เป็นไม้ล้อมนะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดี ตรงนี้ปลูกได้หนึ่งปีนะครับ พามาดูต้นแดงนะครับ ที่เรานำมาปลูกเมื่อเดือนที่แล้ว เนื่องจากได้ฝนไปนะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดี เท่าที่สังเกตนะครับ ก็รอดทุกต้นนะครับ ต้นแดง ใบเขียวเลยนะครับ สังเกตจากพื้นดินก็ยังฉ่ำอยู่นะครับ
ติดอย่างนี้ทุกทุกทุกต้นแหละ
งามทุกต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูด้วยนะครับว่า ผักหวานป่า ที่เราฝังเม็ดเอาไว้ จะขึ้นไหมนะครับก็น่าจะเติบโตได้นะครับ ขานางต้นนี้นะครับ น่าจะสูงใหญ่แล้วก็สวยที่สุดในโซนนี้ ซึ่งบริเวณนี้เราเพิ่งปลูกได้ปีเดียวนะครับ สวยงามมาก นะครับ วันนี้นะครับเราก็พามาดู ไร่หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับ ก็มีเวลาแค่นี้นะครับครึ่งวัน เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำภารกิจที่กรุงเทพต่อแล้ว วันหลังเดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่นะครับสวัสดีครับ